สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะ เป็นช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์ที่ทุกคนรอคอยกันมาแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นก็คงต้องแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สาขาบางขุนนนท์นะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณค่ะนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันเจอกันนะคะ ช่วงนี้มีท่านสอบถามมาเกี่ยวเรื่องการเรียนยังไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงของโควิดอยู่เนาะอาจารย์ก็ยังไม่อยากไปผจญภัยเนาะนะคะ รักตัวเองก่อน <laughs> นะคะ แล้วก็ถ้าท่านอยากจะเรียนส่วนตัวก็ขอเชิญได้นะคะ ก็ เรามาดูผลงานเด่นๆกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับการติดตามผลงานเนาะนะคะเรามาดูผลงานเด่นของเลขเด็ดตาทิพย์กันก่อนนะคะ เล่มของปี 65 ออกแล้วนะคะ ท่านใดอยากได้ก็สามารถ ทักเข้ามาหาอาจารย์ได้นะคะนะเรามาดูผลงานโดดเด่นของปี 64 กันก่อนนะคะ ซึ่งอาจารย์ขอถอยกลับไปเป็นช่วงของวันที่ 16 ตุลาตั้งแต่มกราถึง จนถึงสิ้นปีเนี่ยคุณไปดูคลิปหลังๆ ถอยไปเยอะๆเลยนะคะ แต่อาจารย์ขอตัดท่านเล่า มาตั้งแต่มกราเดี๋ยวจะเบื่อเอากันนะ <coughs> แต่ว่าใน1ปีเนี่ย 24 งวดหลุดไปเพียงแค่ 4 งวดเท่านั้นนะคะ เรามาดูงวดของวันที่ 16 ตุลาคมกันนะคะ16 ตุลาคมอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 ค่ะนะคะ เลขที่ออกคือ 83 ให้ 83 ออก 38 ล่างนะคะ แล้วก็งวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 นะคะ อาจารย์ให้ 73 ออก 37 บน และให้ 95 ออก 95 ล่างนะคะ ตรงๆนะคะสำหรับงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 ค่ะนะคะ เลขที่ออกอาจารย์ให้ 61 ออก 61 ตรงๆค่ะนะคะสำหรับงวดของวันที่ 16 ธันวาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 8 ค่ะ เลขที่ออกอาจารย์ให้ 83 ออก 83 ล่างตรงๆค่ะนะคะงวดของวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่ 68 นะคะ เลขที่ออก 68 บนตรงๆ เช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราทุกท่านนะคะ ที่เฮงเฮงปังปังเลยค่ะร่ำรวยร่ำรวยกันเนาะร่ำรวยจนน่าอิจฉาเชียวนะคะ บางท่านถูกถึงลอตเตอรี่รางวัลที่ 1โอ้โหดีใจจริงๆค่ะ อยากได้มั่งอะรอนานแล้ว <laughs> รอจนแก่แล้วยังไม่เห็นมาสักทีนึงเลยนะคะอดควรไปเนาะบ่นเข้าไป เดี๋ยวเทวดาจะได้เมตตานะคะ ประมาณนั้นเนาะอยากถูกรางวัลที่ 1มั่งอะ เนาะนะคะแต่บางท่านก็ ต้องยินดีกับสมาชิก VP ด้วยนะคะที่โชคดีเนาะแล้วก็ สมาชิกของแฟนคลับที่ดูจากข้อคลิปของเราช่องของเราแล้วเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันก็ต้องดีใจด้วยนะคะประมาณนั้นเลยเรามาดูผลงานของเลขดับกันก่อนละกันนะคะอันดับแรก นะคะงวดของวันที่17เลขดับนะคะอาจารย์ เลขงวดเลขดับบนนะคะออก58ไอ้59โอ้ยเอาใหญ่ละสงสัยงวดนี้แน่นอนเลย เลขออก59นะคะไม่มีนะคะดับแปลว่าไม่มาไม่มีนะคะไม่ต้องเอาไปเสี่ยงโชคเนอะดับแปลว่าไม่มีไม่มานะคะประมาณนั้นก็ไม่มีเลข59สักตัวแสดงว่าเลขดับของเราเป็นไงคะเอาอยู่ วางกันเลยนะจ๊ะ วางต่อ นะคะต่อไปเป็นเลขดับบนแล้วก็ต้องดับล่างต่อนะคะงวดของวันที่17มกราคมนะคะ ล่างออก92นะคะไม่มีนะคะ แต่ว่าดับล่างของเราเอาอยู่อีกแล้วค่ะเอาอยู่ตลอดเลยเห็นยังคะเนาะน่าชื่นใจนะคะ ต่อไปเรามาดูเลขทักษะพารวยกันค่ะนะคะทักษะพารวยเนาะ สีน้ำเงินนะคะเป็นรัฐบาล สีเขียวเป็นธกส.สีชมพูเป็นออมสินธกส.ข้างล่างออก9229นะคะแล้วก็เลขบนนะคะ59บนตรงๆนะคะส่วนธกส.ออก37ออมสินออก73ค่ะนี่นะคะซึ่งเราพูดอยู่บ่อยพูดอยู่เสมอนะคะว่า เลข พระเอกของช่องของเราคือทักษะพารวยเนี่ยเข้าทุกงวดไม่เคยหลุดเลยแม้แต่งวดเดียวเนาะน่าชื่นใจนะคะ เอาไว้เป็นเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเนาะสำหรับงวดนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปทักษะพารวยไปดูนะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็เลขของอาจารย์โอ๊คก็เข้าเต็มๆเลยงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็ ก็ต้องยินดีนะคะแล้วก็เรื่องของดาวนำโชคของช่องของอาจารย์โอ๊คเข้า159ตรงๆเลยนะคะน่า เก่งอ่ะเนาะช่องเรามีแต่คนเก่งๆไม่ใช่อ้าวให้บัวไปนะคะประมาณนั้น แล้วก็ อันนี้จะเป็นสูตรหนึ่งนะคะมีสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะแนวตั้งเนาะสูตรสองจะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะซึ่งสูตรหนึ่งต่างกับสูตรสองตรงที่ว่าสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับแล้วก็งวดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องเตือนค่ะนะคะเตือนอีกแล้วอาจารย์ วันพระนะคะสูตรของเลขเราก็เป็นสูตรเบิ้ลด้วยสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะระวังเบิ้ลระวังหามให้ระวังนะคะ เนาะนะคะเตือนก่อนนะคะประมาณนั้นเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอะไรก็ได้แต่เตือนกันไป นะจ๊ะ นะคะสูตรหนึ่งงวดนี้อยู่ที่ล็อกหนึ่งค่ะนะคะแล้วลากลงมาคือ159แบบนี้ค่ะนะคะก็ต้องแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราเนาะแต่ถ้าเป็นสูตร2จะเป็นแนวนอน นะคะสูตรหนึ่งจะเล่นยากนิดนึงต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะสูตรหนึ่งจะเล่นยากนิดนึงตัวมันน้อยจริงตัวมันน้อยจริงแต่เล่นยาก ยังไงอาจารย์ไม่เข้าใจสูตรหนึ่งจะเยอะตัวจริงแต่เล่นง่ายนะคะเพียงแค่คุณรู้หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะสูตรหนึ่งคุณก็ไปดูที่ล็อกหนึ่งไอ้สูตรสองพูดผิดค่ะสูตรสองไปดูที่ล็อกหนึ่งเลขที่ออกคือ159แบบนี้ตรงๆนะคะแต่ถ้าไปดูล็อก5มันก็จะออก519แบบนี้ นะคะคุณไปดูล็อก9ก็แล้วมันก็จะออก915แล้ว มันเยอะอาจารย์วิธีง่ายค่ะคุณหาเลขดับที่มันฉมังฉมังนะคะไปตัดจากในเลข3ตัวบน3ตัวล่างของเราทั้งสูตร1และสูตร2นะคะท่านที่มีสูตร1ก็ดูสูตร1ไปท่านที่มีสูตร2ก็ดูสูตร2ไปนะคะแต่แนะนำให้ดูสูตร2ดีที่สุดนะคะง่ายสำหรับมือใหม่หัดขับเนาะจะได้ไม่เปลืองสตุ้งสตังนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะแล้วก็งวดนี้อาจารย์บอกว่า สูตร2ก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะคะและข่าวดีนะคะ ท่านบอกว่าแล้วจะดูอย่างไรเล่านะคะ คุณก็มาดูปฏิทินตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นให้อยู่นะคะ1เล่มราคา 2,999 นะคะแถมพี่ปีเสียให้1เส้นนะคะมูลค่า 1,650 ฟรีนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะคะและถ้าหารเฉลี่ยเอาเป็นงวดงวดตกงวดนึงก็เพียงแค่120 บาทถูกถูกนะคะถูกไปถึงไหนเนี่ยนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะสำหรับท่านที่มีงบน้อยนะคะก็ มาใช้เอนี้แทนแต่ถ้าท่านมีกำลังขอเลขเน้นๆเลขคัดให้นะคะอาจารย์ก็จะมีเลขเน้นเลขคัดให้สำหรับกลุ่มของ VP นะคะวันนี้ก็แสดงความดีใจกับกลุ่ม VP ด้วยนะคะแล้วก็ สอบถามเข้ามาอีกค่ะว่าวิธีการเข้า VP เข้าอย่างไรแต่ก่อนที่จะเข้า VP เรามาดูงวดที่แล้วกันนะคะงวด VP เลขเด็ดตาทิพย์ถือว่าเป็นนางเอกของช่องบ้านดาวนำโชคเลยนะคะงวดของวันที่17อาจารย์พูดเสมอนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะนะก็งวดนั้นอาจารย์บอกเน้น5 5อะไร 56 หรือ 59 นั่นเองนะคะ2อะไร29นะคะ26หรือ29นั่นเองนะคะ3ตัวละ159 2ตัวบนละ59 2ตัวล่างละ92เพราะอาจารย์เน้นอยู่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้3ชุดนะอยู่เสมอๆนะคะท่านที่เข้ามาใหม่อย่ามองโอ้โหเลขเยอะ อาจารย์ไม่ได้ให้คุณจับคู่ให้นะคะอาจารย์จับคู่ให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณมีหน้าที่ไปเลือกเอาว่าคุณจะเล่นเลขตัวไหน เนาะแต่ถ้าท่านมองว่าโอ้โหมีต้อง7เลขไม่เอาสัก10เลขล่ะก็ต้องบอกว่าคุณฟังให้จบนะคะเนาะอย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอย่างเดียวนะคะดูนะคะว่าอาจารย์พูดยังไงนะประมาณนี้เลยนะคะงวดนี้ล่ะออกเลขอะไรตามไปนะคะเลขเด็ดตาทิพย์ของงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะคะปี65เนาะปี65นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข5เลข6เลข3นะคะมีเลขอะไรบ้างมีเลข5เลข6สำหรับบางท่านมีปัญหาเรื่องหูเนาะ มีปัญหาเรื่องตานะคะอาจารย์เลยต้องพูดขอโทษทีเนาะอาจารย์ก็ต้องบอกนะคะมีเลข5เลข6เลข7เลข3เลข4เลข2แล้วก็เลข0นะคะ อ่ะนะคะอาจารย์จะจับเลขเด่นอยู่3ตัวก็คือเลข5เลข6และก็เลข3โดยเลข5มีอะไรมั่ง5 6 5 7 5 3 5 4 5 2แล้วก็50ค่ะนะคะเลข6 6อะไร6 5 6 7 6 3 6 4 6 2แล้วก็60นะคะสิ่งหนึ่งที่อยากให้บอกว่าวันนี้อย่าลืมเบิ้ลให้ด้วยนะคะ5 5 6 6 3 3อย่างนี้นะคะ3อะไร3 5 3 3 3 6 3 9แต่9ไม่น่ามาแล้วละงวดนี้นะ3 7 3 4 3 2แล้วก็30ค่ะแบบนี้เนาะนะคะจากคู่ทั้งหมดตรงนี้ที่อาจารย์นับก็คืออยู่ประมาณ36 35คู่นะคะลองจับคู่เอาเนาะ นะคะประมาณนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนโชคดีนะคะอ่ะแคปหน้าจอไปก่อนอันดับแรก1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ โอเคนะคะก็ขอให้รวยๆเฮงๆสำหรับงวดนี้นะคะเฮงๆปังๆไม่รวยไม่เลิกนะคะรวยให้เข็ดไม่รวยไม่เลิกกันไปเลยทีเดียวนะคะงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีเฮงมีเฮนะคะ ขอวางก่อนละนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายละนะคะคงอาจจะต้องใช้เวลาเนาะนะคะแต่สุดท้ายยังไงก็ตามเนี่ยก็อยากเขาบอกมีสมาชิกหลายท่านสอบถามมาว่าทำไมหนูไม่เคยถูกเลยอาจารย์ให้ถูกแต่หนูจับไม่ถูกเลยนะคะทุกอย่างเป็นเรื่องของดวงเป็นเรื่องของโชคชะตาเป็นเรื่องของวาสนานะคะจะทำยังไงให้มีวาสนาก็ปลูกต้นวาสนาเอาอ๋อไม่ใช่ <laughs> นะคะสร้างกุศลสิคะนะคะสร้างกุศลได้ยังไง ศีลทานภาวนาค่ะทำให้เยอะทำให้มากนะคะ จะเห็นเลยว่าทำไมอาจารย์ชอบชวนทุกคนไปทำบุญอยากให้ทุกคนมีโชค ต้องทำบุญค่ะทำไมอาจารย์ถูกหวยเรื่อยๆเลยก็อาจารย์ ไปทำบุญนะคะอาจารย์ก็ถูกหวยบนดินอยู่เรื่อยๆนะคะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกโอ้โหถูกเอาถูกเอาถูกดีจังเลยนะคะประมาณนั้นเนาะอยากให้ทุกคนเฮงปังนะคะประมาณนั้นซึ่ง ตอนนี้งานบุญของอาจารย์ต่ายก็จะมีงานบุญที่ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของพระแม่กวนอิมยังรับอยู่นะคะแล้วก็ บุญที่เกี่ยวกับเรื่องของพระบาทน้ำพุยังรับอยู่นะคะ แล้วก็บุญที่ล่าสุดที่อาจารย์จะรีบๆไปทำเลยบุญเร่งด่วนบุญเร่งด่วนนะคะก็คือ บ้านพักคนชรานะคะประมาณนั้นเพราะว่า ตั้งใจอยู่หลายครั้งนะคะว่าจะไป ว่าจะซื้อแว่น สายตาไปบริจาคนะคะแล้วก็ซื้อ อาหารซื้อนู่นซื้อนี่นะคะไปบริจาคให้กับคนชราแล้วก็ไปเลี้ยงข้าว บ้านพักคนชราด้วยเนาะนะคะแต่เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลอาจจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะทำอะไรบ้างแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่ว่าถ้าท่านอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะทำไมถึงทำบ้านพักคนชราก็อาจารย์เริ่มแก่แล้วเลยอยากทำบุญเผื่อลูกหลานจะดูแลมั่ง เนาะนะคะใครอยากให้ลูกหลานดูแลก็มาร่วมบุญกันละกันนะคะแล้วก็ส่วนบุญพระบาทน้ำพุยังไว้อยู่นะคะยังจะทำอยู่แต่ยังไม่ไปตอนนี้นะสะสมบุญก่อน เป็นกองก่อนนะคะประมาณนั้นแล้วก็ ทำบุญที่เกี่ยวกับ อะไรอ่ะ บ้านพักไม่ใช่เด็กกำพร้าก็คิดว่าจะไปทำอยู่นะคะเพราะว่ากะว่าจะไปทำที่พุทธมณฑลสาย 4แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะคะช่วงนี้ต้อง save ตัวเองด้วยเนาะเพราะว่า <laughs> อะไรนะโอมิครอนกำลังมานะคะไม่ใช่กำลังมาแล้วค่ะนะคะก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้มากๆห่วงใยนะคะรักนะจุ๊บๆนะคะดูแลตัวเองให้มากๆนะสุขภาพแล้วก็ กาดอย่าตกนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีเฟซชิลก็ใส่เฟซชิลร่วมเข้าไปด้วยกับการปิดแมสก็จะดีเนาะเพราะว่าตอนนี้โอมิครอนมันมาจากอากาศนะคะมีโอกาสที่จะเข้าตาเข้าหูเข้าจมูกได้หมดเลยต้องระวังตัวเองนิดนึงนะคะน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวนะคะประมาณนั้นแล้วก็ มีโอกาสที่จะปิดเมืองอีกระลอกหนึ่งนะคะก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็รวยรวยเฮงๆมีคนสอบถามมาลืมเลยว่าจะเข้า VP อย่างไรนะคะเพียงแค่คุณบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่หมายเศรษฐีหรือเกล็ดมังกรเนี่ยนะคะ เวลาสวดมนต์ตัวเลขมันจะขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะก็ขอให้โชคดี1เส้นนะคะจะได้ VP ของจันต่าย3งวดนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้สูตร1 1สูตรนะคะแต่ถ้าคุณบูชา3เส้นอาจจะเป็น หยกน้ำผึ้งนะคะ ปีเสี้ยเปลี่ยนสีนะคะ สีผึ้งมหาเสน่ห์นะคะหยกเขียวนะคะหรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะตะกรุดไม่ใช่ตะกรุดพูดผิดค่ะ ลูกประคำ108นะคะเอาไว้นับสวดมนต์แล้วก็ข้างล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับด้วยนะคะถ้าท่านใดอยากได้นะคะก็ทักไลน์เข้ามาหรือปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะมูลค่า 2,999 นะคะแถมพี่ปีเสียให้ฟรี1เส้นนะคะมูลค่า 1,650 บาทให้ฟรีนะคะ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้เลยนะคะ หมายเลข 090 928 2626 และ ID Line 635915 ค่ะนะคะถ้าท่านจะเข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะแต่ถ้าท่านอยากจะ ซื้อปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินนะคะแต่ถ้าท่านอยากจะดูดวงพิมพ์คำว่าขอดูดวงถ้าท่านอยากจะทำบุญพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะหรือถ้าท่านอยากจะ อะไรอ่ะ หมดละ เนาะนะคะประมาณอยากได้อะไรโทรเข้ามาไลน์เข้ามานะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะสำหรับท่านที่ add ไลน์ไม่เป็นนะคะก็ทักไลน์โทรเข้ามาหาอาจารย์บางท่านก็ทักไลน์ได้บางท่านทักไม่ได้ก็อาจจะต้องรบกวนลูกหลานทำให้เนาะนะคะประมาณนั้นแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นไปในเรื่องของบุญกุศลขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสร้างบุญกุศลมากๆสวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนามากๆตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้คุณมีโชคมีลาภและทุกครั้งเคล็ดลับของการอธิษฐานนะคะเขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะจิตอธิษฐานสามารถข้ามภพข้ามชาติได้นะคะคุณก็อธิษฐานเลยนี่ขอแผ่ไปนี่แผ่บุญเสร็จพอปุ๊บนะคะคุณตบท้ายด้วยคำว่า ขอให้ข้าพเจ้ามี ฐานะสารสมบัติมีโภคทรัพย์สมบัติติดตามตัวทุกภพทุกชาตินะคะรวมไปถึงขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภถูกหวยทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะคะเนาะประมาณนั้นถ้าคุณไม่อธิษฐานแรงอธิษฐานไม่มีบุญมีแต่ขอให้ลูกเป็นเด็กดีขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้คุณพ่อคุณแม่อายุยืนยาวอะไรก็ว่าไปเนาะนะคะแรงอธิษฐานไปไม่ถึงเรื่องของโชคลาภก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้โชคลาภไม่โดดเด่นนักเท่าที่ควรนะคะสุดท้ายยังไงก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภเฮงๆวันนี้คิดว่ารวยแน่นอนค่ะนะคะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ใหม่แต่ก่อนอื่นกดไลค์ให้อาจารย์ต่ายก่อนค่ะนะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ต่ายและทีมงาน ผลิตผลงานโดดเด่นดีๆให้กับพวกเราทุกคนนะคะและกดแชร์นะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการบอกบุญนะคะให้ทุกคนมีโชคลาภเหมือนอย่างที่เราเป็นเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจอะไรก็ย่ำแย่ไปหมดนะคะแล้วก็เมื่อราหูย้ายเข้าสู่ดวงเมืองเมื่อไหร่เราก็โอ้โห ติดหัวกันงอมแงมเชียวแหละจะบอกให้ <laughs> นะคะเดี๋ยวดูกันไปเนาะนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆนะคะและอย่าลืมกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนค่ะว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะอย่าลืมเปิดดูล่ะคุณจะได้ไม่ต้องโทรมาถามอาจารย์ต่าย เลขออกหรือยังหาคลิปอาจารย์ต่ายไม่เจอนะประมาณนั้นนะคะเนาะก็มีคนโทรมายันถึงวันที่17ธันวาคมเลยนะคะว่าเปิดคลิปอาจารย์ต่ายไม่เจอเลยสักคลิปหนึ่งนะ เนาะขอเลขเด็ดตัวหนึ่งละกันจานมันใช่เหรอ <laughs> นะประมาณนี้ยังไงก็ฝากกันละกันนะคะติดตามชมแค่คุณชมเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะนะคะอย่างน้อยก็จะได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆให้กับทุกคนเนาะวันนี้ใช้เวลาเยอะละอาจจะต้องบ๊ายบายนะคะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย